สวัสดีครับ มาพบกับ Fresh Novelist นะครับ มือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงการรีวิวหนังสือนะครับ จับประเด็นมาเขียนนิยายนะครับ หนังสือในวันนี้ชื่อว่า Ideas on Demand นะครับ A Crash A Crash Course on Creativity นะครับ ชื่อ Milin Har Hardas นะครับ ที่เป็นคนเขียนนะฮะ ก็เนื้อหาก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องของการที่จะคิดไอเดียออกมานะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกนะครับเขาเอ่อ เอาคำพูดของคนคนหนึ่งนะครับ รู้สึกจะเป็น อยู่ใน Google นะฮะ ที่เป็นหัวหน้าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ten x is easier than ten percent นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเฮ้ยสิบเท่าเนี่ยง่ายกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถามว่าในความเป็นจริงเป็นไปได้ไหมนะฮะ เป็นไปได้นะครับ ประเด็นก็คือว่าเขาบอกว่าการการที่เราจะทำให้มันเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกับว่าเราต้องทุ่มเท เวลานะครับ ทุ่มเท กำลังนะครับ ความพยายามมากขึ้นนะฮะ เพื่อที่เราจะให้มันพัฒนาขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันเป็นวิธีการเดิมนะ มันเป็นวิธีการเดิม ฉะนั้นคือคุณแค่ต้องทำงานหนักขึ้นอะนะฮะ เพื่อให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นขึ้นมานะครับ แต่การที่คุณจะทำให้ได้ สิบเอ็กซ์ นะครับ คือ สิบ เท่าเนี่ย ก็คือคุณเปลี่ยนวิธี พอคุณเปลี่ยนวิธีเนี่ย การที่เราสามารถที่จะทำให้มันเร็วขึ้นดีขึ้นได้นะครับ อย่างที่ผมเคย พูดแล้วในคลิปหนึ่งนะฮะ ที่บอกว่า มีคนหนึ่งแล้วเขียนนิยายเรื่องแรกใช้เวลาหนึ่งปีนะครับ rewrite นะฮะ คือ revision เนี่ยเขาใช้เวลา หนึ่งปีครึ่งนะครับ แต่พอเขาเปลี่ยนวิธีนะครับ เขาได้วิธีการใหม่เนี่ย เอ่อ ตัว draft เนี่ยเขาเขียนแค่ หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็การ revision เนี่ย การ rewrite นะครับเขาใช้เวลา สาม เดือน ฉะนั้นเขาใช้เวลาทั้งหมด สี่ เดือนนะครับ ในการเขียนเล่มสอง แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ มีติดต่อมาให้แบบพิมพ์เนี่ย สิบ สิบห้า เจ้าเลยนะฮะ ฉะนั้น สี่ เดือนนะครับ ตอนแรก สี่ เดือนนะฮะ เอ๊ะเล่มแรกเท่าไหร่นะ ทั้งหมดนะครับ ก็ สอง ปีครึ่ง สอง ปีครึ่งก็ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ สามสิบ เดือนนะครับ สามสิบ เดือนนะฮะ เล่มแรกใช้เวลา สามสิบ เดือนนะครับ ส่วนเล่มที่สองใช้เวลา สี่ เดือน ฉะนั้น ถามว่าเฮ้ยมันก็ เกือบเกือบสิบเท่านะฮะ เกือบเกือบสิบเท่าเหมือนกันนะครับ ก็คือประสิทธิภาพนะครับ ถ้าพูดถึงเวลานะครับ เร็วกว่านะฮะ ฉะนั้น สิบ x is easier than สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกไว้นะครับ แล้วเขาก็อธิบายว่าเฮ้ยมันมีอะไรยังไงบ้าง คือต้องเปลี่ยนแนวคิดนะครับ มันถึงจะสามารถที่จะมีไอเดียที่มันดีขึ้นได้นะครับนะครับบางทีเราอยู่กับไอ้รูปแบบเดิมๆมันก็ตันนะฮะหรือว่าวิธีการเขียนเราแบบเดิมๆเนี่ยมันก็ตันนะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับ stupid question ratio นะครับ หมายถึงว่า คือคนเรานะครับ มัน ต้องตั้งคำถามนะครับ ทีนี้คือคนไม่อยากจะตั้งคำถามโดยเฉพาะ คำถามที่บางทีมันดูโง่ๆนะฮะ เพราะว่า มันจะทำให้เราดูแบบภาพลักษณ์แย่ลงไปนะฮะ แต่คือถามว่าทำไมเด็กถึงเรียนรู้เร็ว นะครับ เด็กถึงเรียนรู้เร็ว เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาตั้งคำถามนะครับ โดยไม่ได้สนว่าเฮ้ยมันมันโง่หรือฉลาดอะไรเงี้ยต่างเนี่ย แล้วคำถามเหล่านี้ก็จะทำให้ นำไปสู่คำตอบนะครับที่ดีกว่าอะไรกว่านะครับฉะนั้นพอเราไม่ตั้งคำถามนะครับ หรือว่าถูกถูกจำกัดนะด้วยคำถามที่อะไรบางอย่างนะครับ เอ่อที่มันดูฉลาดดูอะไรต่างๆ มันมันก็เลยไอเดียอะไรบางอย่างความคิดสร้างสรรค์ที่มันดีๆเนี่ยที่จะเกิดคำถามจากเกิดจาก stupid question เนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่า chill mind นะครับคือแบบมีจิตใจเหมือนเด็ก ฉะนั้นเขาเขาไม่สนนะเขาก็เขาตั้งคำถามนั่นนู่นนี่อะไรต่างๆ ฉะนั้นเขาเลยฉลาดนะฮะ เพราะว่าเขาตั้งคำถามโดยที่ไม่สนว่าเฮ้ยมันจะเป็น stupid question หรือเปล่านะฮะ ขอให้เขาเออได้ได้ได้คำตอบจากสิ่งเหล่านั้นนะโอเคนะครับคือมันก็จะมีมุมมองอะไรใหม่ๆนะครับ ที่ทำให้มี creative ขึ้นมานะฮะ อย่างที่สามเป็นเรื่องของการ find the positive นะ positive side นะครับ ก็คือด้านดีพูดง่ายๆคือจับดีนะครับ ก็ บางทีเนี่ยคือเรามุมมองมองในมุมเดียวนะฮะอย่างเช่นแบบไอ้นี่เลวก็คือเลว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 นะฮะไม่ได้มองเลยว่าเฮ้ย มันมีดีอะไรบ้างนะครับ ในตรงนั้นนะครับพอไอ้ตรงจุดนี้แหละที่เราไม่มองเรามองแค่มุมเดียวเนี่ย มันทำให้เราแบบไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะฮะแล้วคือมันมองด้านเดียวอะนะครับ มันก็เลยไม่เห็นอีกด้านอื่นๆว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับในในใน practice ของเขา mission ของเขานะครับ ในเล่มเนี่ยเขาบอกว่าเออลองเช็ค Prime Minister นะครับนะประธานาธิบดีคนเก่าๆนะของคุณเนี่ยนะแล้วลองจับดีมาสินะบอกซิว่าแต่ละคนมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ นะอย่างเช่นแล้วเราก็ไปไปลองย้อนดูนะครับ ว่าเอ้ยมันมีดีอะไรบ้างนะครับ ลองเช็คดูนะครับ เช่นนายกปัจจุบันอาจจะเป็นคนตลกอะไรต่างๆนะครับคือเขาอยากคิ้วเก่งอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ คือเราก็หาด้านดีที่ออกมานะครับเออมันก็จะเป็นครีเอทีฟนะครับนะมีความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะเออคิดอะไรออกมานะครับฉะนั้น ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเรื่องของการ positive นะฮะความคิดสร้างสรรค์แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สร้างสรรค์อาจจะเป็นการกระโดดถีบอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ there is many right answer นะครับ คือบางทีเราเรายึดติดนะฮะหมายถึงว่าเฮ้ยพอเราคิดว่าเราได้คำตอบที่ถูกแล้วเนี่ยเราจะไม่หาเพิ่มนะฮะฉะนั้นมันก็จะไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะฮะเฮ้ยฉันได้คำตอบที่ถูกแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความตอบที่เอ่อถูก มากกว่าหนึ่งนะฮะมันมีคำตอบที่ถูกมากกว่าหนึ่ง ก็บอกว่าเออเฮ้ยอ่าเลข เลขเลขคู่ที่ มากที่สุดเอ้ยที่น้อยที่สุดก็คือสองนะครับนะเออถูกไหมก็ถูกนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็มีศูนย์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันเป็นเลขคู่ได้นะครับหรือว่าอะไรต่างๆเอาไปคำนวณคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ มันมีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราไปยึดติดกับสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยถูกแล้วเนี่ย จบครับนะฮะความคิดสร้างสรรค์จะไม่เกิดขึ้นนะฮะ ตอนนั้นผมอยู่ญี่ปุ่นนะก็พูดถึงนะครับเอ้ยเขาก็พูดถึงอะไร อะไรนะโซลาร์เซลล์นะฮะโซลาร์เซลล์ เนี่ยอเมริกาเนี่ยจะมีโซลาร์เซลล์แค่แบบเดียวนะฮะ ก็คือโอเคมันเทคโนโลยีคุณทำมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็มันใช้งานได้เขาก็ใช้เทคโนโลยีนั้นตลอดแล้วนะฮะแล้วทีนี้แล้วแต่ยี่ห้อล่ะ ดีทรงดีไซน์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปหรืออยู่ที่ service อะไรต่างๆนะครับแต่ญี่ปุ่นนี่ไม่ใช่นะครับญี่ปุ่นเขาไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับเขาเขาจะพยายามหาไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้เฮ้ย มันทำโซลาร์เซลล์ได้แล้วนะครับแล้วก็มันสามารถที่จะเอาพลังงานแสงอาทิตย์นะมาใช้ได้แล้วแต่เขาก็ไม่หยุดนะครับเขาก็จะหาวิธีการอื่นเรื่อยๆเพื่อที่จะหาโซลาร์เซลล์เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ที่สามารถที่จะดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์มาได้มากที่สุดนะครับเขาก็จะมีแบบสี่เหลี่ยมมีแบบรังผึ้งมีอะไรแบบคือเขาก็จะทำไปเรื่อยนะครับก็น่าจะมีประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าแบบนะครับนะอันนี้ก็คือที่ทำมาแล้วอะไรต่างๆนี่คือเขาไม่หยุดอยู่กับที่นะครับถึงแม้ว่าคุณจะได้ right answer แล้วเนี่ย มันจะต้องแบบ เอ๊ะมันมีที่ดีกว่านั้นไหมนะฮะมันมีถูกมันมีถูกต้องไหมนะครับถามว่าไอ้ยี่สิบห้าแบบเนี่ย ที่มันเทคโนโลยีคนละคนละอย่างกันเนี่ยถามว่ามันสามารถที่จะ รับพลังงานแสงอาทิตย์ได้ไหมได้นะครับนะฮะทีนี้มันดีไม่ดีอะไรต่างๆก็ก็ว่ากันไปนะฮะแต่คือมันรับได้มันทำได้หมดนะฮะเพียงแต่ว่าเฮ้ยมันอาจจะประสิทธิภาพอาจจะดีกว่าเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็ดูไปนะครับฉะนั้นเราอย่ายึดติดนะครับว่าเฮ้ยอันนี้ต้องต้องเป็นแบบนี้แล้วต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะฮะคือมันมีคำตอบที่ถูกต้องมากกว่าหนึ่งนะครับนี่นี่อย่างแรกนะครับที่เราต้องปลดล็อกตัวเองนะครับว่าเปลี่ยน mindset นะครับว่าเฮ้ยมันมีคำตอบมากกว่าหนึ่งนะครับอยากรู้ว่าในหนังสือเขาว่ายังไงนะครับในเรื่องนี้ลองไปอ่านดูนะครับภาษาอังกฤษ นะ Creative is about connecting dots นะครับเขาพูดถึง dot นะครับ dot คืออะไรคือจุดครับคือการเชื่อมโยงจุด จุดในแค่นี้ในที่นี้หมายถึงว่ามันมีความรู้ที่เราสะสมไว้อยู่นะครับบางอย่างที่เราคิดว่าที่เราไม่ได้ใช้สุดท้ายเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันนะบางทีเนี่ยการที่คุณคิดอะไรไม่ออกเพราะว่า คุณไม่ได้มีศึกษาอะไรเพิ่มอ่ะคุณไม่ได้มีความความรู้รอบตัวนะฮะคุณไม่ได้มีความรู้เรื่องในสิ่งที่คุณกำลังเขียนอยู่นะครับแล้วคุณอาจจะไม่ได้ research นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราอ่านเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็น fiction หรือ non-fiction หรือการจะเป็นหนังสือทั่วๆไปอะไรต่างๆนะครับ เราต้องอ่านเยอะๆนะครับเราต้องมี skill หรืออะไรต่างๆนะครับเยอะนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย มันจะใช้เวลานะครับในสิ่งเหล่านี้ที่มันจะเชื่อมโยงกัน นะครับเชื่อมโยงกันแล้วก็ออกมาเป็นสิ่งที่ว้าวนะฮะเป็นแบบเป็นผลงานที่สำเร็จนะครับเขาในหนังสือก็ยกตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์นะครับในตอนวัยรุ่นนะครับเขาลงคอร์สเรียน วาดภาพนะเอาวาดภาพอะไรประมาณนี้นะครับ นะสุดท้ายเนี่ยไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะมาใช้ได้ตอนโตนะครับ ตอนที่ เขาออกแบบ ออกแบบไอ้ Mac Macintosh นะครับก็คือเครื่อง Mac เนี่ยแหละนะฮะก็คือได้ใช้ความสามารถในการวาดภาพตรงนั้นนะในการออกแบบขึ้นมานะครับ ซึ่งนะฮะจริงสิ่งที่เราเคยประสบการณ์ของเรานะครับ หรือข้อมูลเรื่องต่างๆเนี่ยส่วนนี้สิ่งเหล่านี้มัน connecting dot ได้นะครับฉะนั้นไม่ไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องไปอ่านนิยายอย่างเดียวนะครับ อื่นๆอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถได้ไอเดียได้อะไรต่างๆเนี่ยได้ขึ้นมานะครับแล้วเราสามารถที่จะมีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นมาจากการที่เราเขาเรียกว่า cross gen นะฮะบางทีเราไม่ได้อ่าน gen นี้คุณลองไปอ่านดูก็ได้แบบเฮ้ยเออว่ะมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะไปอ่านการ์ตูนการ์ตูนอะไรต่างๆนะครับแอนิเมะอะไรต่างๆนะครับ คืออะไรก็ได้นะครับที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ย เดี๋ยวมันมีนะฮะในสิ่งที่สามารถที่จะ connecting dot ได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องมองด้านดีของเขานะ ต้องฝึกนะครับ ฝึกในการมองด้านดีจับดีว่าเฮ้ยอันนี้มันมีดีอะไร ตรงนั้นมีดีอะไร ตรงนี้มีดีอะไรนะครับ ไม่ใช่แบบเฮ้ยไอ้นั่นมันเสียอะไรไม่นั่นไม่ดีตรงไหนอะไรต่างๆนะครับ ให้เราจับดีไว้นะครับ ว่าเอ๊ะมันมีดีอะไรตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งเราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่อง creative อันนี้ Pet Rock นะครับ บอกว่าบางทีความคิดสร้างสรรค์มันก็เกิดจากความบ้าๆบอๆอะไรต่างๆนะครับ มีฝรั่งอยู่คนหนึ่งนะครับเขา ก็ไปกิน ไปกินไปดื่มกับเพื่อนนะครับ สังสรรค์กันนะก็คุยกันไปคุยกันมาทีนี้มันมาอยู่ที่topic เรื่องของสัตว์เลี้ยงนะฮะสัตว์เลี้ยง ทีนี้เขาก็พูดขำๆมาว่าเฮ้ย คือถ้าเลือกนะเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ย ฉันจะเลือกแบบ เอ่อเอาก้อนหินนะก้อนหินนะเออแบบคือประมาณว่าไม่ให้ข้าวให้น้ำมันก็ไม่ตายเว้ยเอออะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนก็ขำเว้ยอ่าเพื่อนก็ขำนะแต่คือเอาจริงเว้ยบ้านะแกก็เลยแบบคือแกเป็นนักเขียนไงคือแกเป็นนักเขียนแล้วก็มีไอเดียตรงนี้ขึ้นมา แล้วแกก็ไปทำขาย เนี่ยเอาก้อนหินนะไปขายนะครับ แล้วก็เขียนคู่มือในการฝึกฝึกนะครับเขาเรียก rock pet นะไอ้ pet rock นะครับ ก็คือไอ้ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้สัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นก้อนหินเนี่ยนะมี คู่มือสามสิบสองหน้านะครับ วิธีการนะครับ นะ เขาอย่างเช่น วิธีการ ว่ายน้ำและบลัดแล้วก็อาบน้ำนะครับ เขาบอกว่าอย่าอย่าเอา สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะ pet rock เนี่ยไป swim นะฮะอย่าอย่าไปเอาพาไปว่ายน้ำ คือ คือรู้เป็นรู้ที่รู้กันว่ามันว่ายน้ำได้ห่วยมากนะครับ แล้วก็จะจมแล้วก็จะจมลงไปนะครับนะ นะคือเขาบอกว่าโอเคนะ ถ้าจะแบบเอาจับไปอาบน้ำในแบบที่มันตื้นๆนะครับได้อยู่ ในการ ในการให้อาหารบอกโอ้ยไม่ต้องนะ คือมันนะมันไม่ต้องกินนะฮะไม่ต้องไม่ต้องใช้ food นะครับ มันอยู่ได้ด้วยตัวมันเองนะฮะการ exercise นะก็แบบเอ้ยมันบอก <laughs> ไอ้นี่มันขี้เกียจนะครับเขาบอกว่าไอ้ pet rock เนี่ยมันขี้เกียจนะครับ ก็แต่ก็เหมือนกับว่าเขามีความสุขนะ enjoy ในการที่จะโยนขึ้นไปบนอากาศนะครับ แต่ว่าอย่าไปขว้างใส่อะไรล่ะ อะไรอย่างเนี้ย การการท่องเที่ยวนะครับ ก็ เขาก็บอกว่าชอบ vacation นะครับ คือชอบแบบอะไรนะ ลาพักร้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะคือแบบแต่คือชอบเดินทางอยู่ในกระเป๋ากางเกงอะไรต่างๆนะฮะในการฝึกนะครับบอกว่าเออเนี่ยฝึกง่ายมากนะครับ โดยเฉพาะอ่าท่าท่านอนนะครับ แล้วก็ท่าแกล้งตายนะครับ แต่ก็แต่คือมันมันจะแบบเป็นคนเป็นเป็นพวกที่ดื้อด้านนะฮะคือถ้าเราเรียกชื่อมันเนี่ยมันมันก็จะไม่ไม่วิ่งมาหาเรานะฮะอันนี้ก็คือเขาก็บอกไว้อันนี้เป็นคู่มือของเขานะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะคู่มือเต็มนะครับ มีสามสิบสองหน้านะครับ ลองไปซื้อได้ ถามว่าขายได้ไหม ถามว่าคลิปอย่างเงี้ยขายได้ไหมนะฮะเขา make ขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยมี detail อะไรต่างๆขายได้นะครับ ปรากฏว่าหกเดือนเนี่ย ผ่านไปหกเดือนเนี่ยเขาขายไอ้ก้อนหินเนี่ย นะเพราะคู่มือการฝึกเนี่ย ได้หกล้านดอลลาร์ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทนะครับตอนนี้ไม่รู้มันขายได้เท่าไหร่แล้วนะแต่นั่นก็คือหกเดือนแรกเนี่ยที่เขาเขียนหนังสือมาที่เขาสรุปมาเนี่ยว่าเขาขายได้หกล้านดอลลาร์นะคือหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทจากไอ้ก้อนหินเนี่ย คือความคิดบ้าๆบอๆเนี่ยแต่คือมาเอามาทำจริงเนี่ย มันได้นะครับอย่างที่ฉะนั้นบางทีหลายๆคนนะครับ เขียนเล่นๆอ่ะเอาให้แม่งดังเฉยเลยนะฮะแต่คือบอกเอาคือแบบตั้งใจเขียนจริงๆจังๆวางพงวางพล็อตแป๊กนะฮะคนคงไม่ค่อยมีนะครับฉะนั้น บางทีเนี่ยความสำเร็จก็เกิดจากความบ้าๆบอๆของเรานะครับความคิดเอ้ยความคิดบ้าๆบอๆเลยลองเขียนดูครับนะลองเขียนดูนะครับมันอาจจะปังก็ได้นะฮะ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ question นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ย เราอ่ะ การที่เราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรเปลี่ยนกรอบความคิดอ่ะ นะฮะเพราะว่า เราตั้งคำถามผิดนะฮะคำถามเนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวสวิตช์นะฮะนะจากกรอบความคิดหนึ่งเป็นกรอบความคิดหนึ่งอย่างเช่นตรงเนี้ยกรอบความคิดหนึ่งนะฮะก็คือเป็นเรื่องของปัญหานะครับคือคำคำถามปุ๊บถามมาปุ๊บมันก็จะยิงไปที่ปัญหาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ตั้งคำถามมาปุ๊บมันจะกลับไปมันเข้าไปอยู่ในกลุ่มของโอกาสนะโอกาสนะครับก็คือทีเนี้ยในกลุ่ม ในกลุ่มที่เป็นปัญหาเนี่ยนะคำตอบ solution เรื่องต่างๆมันจะเป็นอะไรที่มันเป็นปัญหาหมดมันดีมันไม่ดีนั้นมันอันนั้นอย่างนี้มันไม่โอเคงั้นอย่างนี้นะครับแต่คือพอในกลุ่มเนี่ยความคิดที่มันอยู่ในกลุ่มของโอกาสเนี่ยเฮ้ยไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นก็ดีนะไอ้ตรงนี้ก็ดีนะไอ้นี้ก็เป็นโอกาสนะไอ้นี่ก็น่าจะรวยนะอันนั้นอันน่าจะดังนะอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ มันเป็นอย่างนี้นะฮะคือความคิดมันมีสองกลุ่มสมมุติว่าเนี่ยมันมีสองกลุ่มเนี่ย problem กับปัญหาเนี่ยแล้วเรา question คำถามเนี่ยจะนำไปสู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่า frame changer นะครับ ก็คือเปลี่ยนเฟรมนะฮะคือกรอบความคิดของเราเนี่ยไอเดียเนี่ยนะมันจะมีกรอบของมันอยู่ในกรอบนั้นก็จะมีแนวคิดที่เป็นแนวเดียวกันอยู่นะครับ เป็นกรอบซึ่งมันไม่สามารถที่จะ think คือแบบคิดนอกกรอบได้นะ เพราะมันมีกรอบแนวคิดอยู่นั้นนะ นะฮะทีนี้คำถามเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สวิตช์นะฮะคือเปลี่ยนกรอบแนวคิดเรานะครับพอเปลี่ยนแบบนี้นะฮะ พูดถึง Airbnb นะครับก็ เพื่อนสองคนนะครับ ไปเช่าบ้านอยู่นะครับ ไปเช่าห้อง ไปเช่าห้องเหมือนเช่าบ้านนึงอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ก็คือว่ามันมีห้องเหลือ แล้วก็มันอยู่ในเมืองอ่ะมันแพงอ่ะนะครับฉะนั้น ความจริงนะฮะในที่นี้ก็คือว่า ยิ่งห้องมันแบบใหญ่เท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งเป็นปัญหาด้านการเงินกับเขามากเท่านั้น คือค่าใช้จ่ายมันต้องเพิ่มขึ้นนั้นยิ่งหมายความว่ายิ่งห้องใหญ่เท่าไหร่นะครับภาระเขายิ่งยิ่งมากขึ้น แล้วทำยังไงอ่ะโดย solution เนี่ยก็คือมันต้องไปเช่าห้องเล็กลงใช่ไหมเพื่อที่ว่าในกรณีที่คุณถังแตกเนี่ย คุณคุณพยายามหาเงินอะไรต่างๆเนี่ยมาจ่ายค่าห้องเช่าเนี่ยมันไม่พอนะมันไม่พอฉะนั้นคุณ ควรจะทำไง เออคือถ้าบอกว่าการที่ห้องมันใหญ่อ่ะที่มันมีห้องอะไรต่างๆเนี่ยมันใหญ่เนี่ยทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น วิธีการแก้ไขมันก็จะกลายเป็นว่าไปหาห้องเล็กดินะครับ แต่คือ เขาคิดแตกต่างจากนั้นนะเขาก็ถามว่าเฮ้ย แล้วเราไปทำอะไรได้บ้างนะฮะคือเหมือนกับว่าเฮ้ยคือประเด็นก็คือคุณต้องไปหาเงินไปหางานนะครับ เพื่อที่จะหาเงินมามาโปะนะครับค่าเช่านะครับ แต่คือเขาคิดใหม่นะครับ บอกว่าเฮ้ย ไอห้องที่มันเหลือเนี่ยที่มันไม่ได้ใช้เนี่ย เราเอาไปหาเงินได้ได้ได้ไหม เขาก็ลองไงเขาก็ลองแบบทำเว็บอะไรไปโพสอะไรต่างๆ แล้วก็หาคนมา เฮ้ยมันได้นะมีคนมา คือเขาบางทีแบบมาจากจากต่างจังหวัดเนี่ย เรามาอยู่ในเมืองเขาต้องการธุระแล้วก็คือแบบเฮ้ยไอตรงนี้สะดวกเนี่ยเขาก็มาใช้บริการแล้วก็เนี่ยเป็นโฮมสเตย์เนี่ยปุ๊บก็จ่ายจ่ายจ่ายไปเฮ้ยได้เงินเว้ย นะได้เงิน นี่ก็คือเนี่ยมาฮะ คือถ้าเกิดคิดว่าเป็นปัญหา มันก็คือปัญหา คิดว่าโอกาสก็คือโอกาส ถามว่าไอ้ความคิดทั้งสองอย่างเนี่ย มันเป็นจริงไหม เป็นจริงทั้งคู่ครับ แต่ เฟรมนะครับนะฮะกรอบแนวคิดมันอยู่คนละกรอบกัน กรอบหนึ่งเป็นปัญหาไอ้กรอบหนึ่งคือเป็นโอกาสนะครับนะฮะก็คือถ้ามันคิดบวกมันกลายเป็นโอกาส นี่นะนี่นะคือคำถามมันจะเป็นตัวสวิชนะครับว่าจะให้ไอเดียเราไปอยู่ในกรอบไหนนะครับ ถ้าเกิดเราไปอยู่ในกรอบที่มันตันนะมันก็ตันนะฮะถ้าเกิดเราไปอยู่ในกรอบที่มันแบบมันเปิดอ่ะมันก็เปิดนะฮะ นั่นเนี่ยคือเรื่องเรื่องของตรงนี้นะครับ ทีนี้เขาคิดต่อนะครับ ว่าเฮ้ยเขาจะขยายสเกลยังไง ซึ่ง impossible นะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ การที่คุณขยายสเกลในเรื่องการเช่าเนี่ย คุณจะต้องมี นะครับ คุณจะต้องมีอ่าเขาเรียกว่าอะไร building นะครับ มีเอ่อ มีสิ่งก่อสร้างคือมีแบบมีที่พักอาศัยมีอาคารบ้านเรือนอะไรต่างๆนะครับให้เช่าเพิ่มนะซึ่งเขาต้องลงทุนลงแรงอะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งมันไม่คุ้มแล้วเขาก็ไม่มีเงินลงทุนด้วยเขาก็ถามแล้วเขาก็ถามเปลี่ยนกรอบแนวคิดใหม่นะครับว่า จะขยายสเกลยังไงนะครับ ที่ไม่ต้องลงทุนนะฮะ ก็เลยกลายเป็น Airbnb ขึ้นมานะครับเพราะว่าทุกคนมีบ้านนะฮะทุกคนมีที่อยู่คนที่มันมีเราไม่ต้องไปสร้างเองนะครับเราก็ใช้คนที่มีนั่นแหละนะฮะที่เขามีเนี่ยมาจอยกันคือก็ทำแบบแบบเดียวกับที่เขานะฮะสเกลอย่างนี้เราก็คือตัวเขาเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างลูกค้านะฮะกับไอ้ไอ้คนให้เช่าเนี่ยนะฮะ เราก็คิดเปอร์เซ็นต์เอาอันนี้ก็คือมันขยายสเกลขึ้นมาได้ทั้งทั้งที่ตอนแรกมันคือ impossible เลยนะครับนะอันนี้ก็คือมันอยู่ที่ว่าเรามองในกรอบแนวไหนนะฮะก็ใช้คำถาม นี่เรามาดูนะฮะถ้าเป็นนิยายทำยังไง นะครับเป็นนิยายทำยังไง คือโดยโดยปกตินะครับเป็นนิยายผมมองว่าถ้าเกิดเราใช้ setting นะฮะ setting นะครับเปลี่ยน setting นะฮะเป็นคำถาม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอุกกาบาตชน โลกนะครับชนที่ขั้วโลกเหนือแล้วตุ้มน้ำแข็งแตกน้ำแข็งละลายน้ำท่วมโลกอะไรต่างๆเนี่ย เออแล้วจะทำยังไงอะไรต่างๆคือมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ นะตอนนี้ก็คือเป็นไอเดียหนึ่งนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นอย่างนี้นะครับคำถามปุ๊บนะพอคำถามขึ้นมาอุกกาบาตชนนะขั้วโลกเหนือนะครับอ่าไอเดีย frame เกิดขึ้นแล้วนะครับในเฟรมหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราคำถามใหม่ปุ๊บ เออ จะทำยังไงถ้าอุกกาบาตแบบ มันลงมาตรงเออทะเลแล้วมันมีแบบ มันมีสัตว์บางชนิดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเชื้อโรคนะครับมันก็เอออันนี้มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับคือเชื้อโรคเกิดขึ้น ในทะเลครับแล้วก็มันก็ไปติดกับปลาคนกินปลาปุ๊บติดเชื้อโรคอ้าว อาจจะกลายเป็นซอมบี้หรืออะไรต่างๆนะครับหรือแบบ ยิ่งกว่าโควิดอะไรต่างๆนะครับแปลงกายเป็นสัตว์ประหลาดอะไรต่างๆก็คือ อันนี้ก็วุ่นวายกันไปใหญ่นะฮะอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือว่า เราตั้งคำถาม setting ของเรื่องเนี่ย ให้มันแปลกประหลาดนะครับให้มันเป็นให้มันมีหลากหลากหลายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยพอถามไปปุ๊บ ไอเดียในเฟรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับนะฮะไม่จำกัดไม่จำกัดไม่จำกัดนะฮะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะคือตั้งคำถามนะครับว่าเออมันจะอะไรยังไงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับนะ setting ของเรื่องเนี่ยพอสถานการณ์มันมันเปลี่ยนเนี่ยพล็อตมันก็จะเกิดขึ้นนะฮะพล็อตมันก็จะเกิดขึ้นว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าจริงๆเหล่านี้สิ่งนี้เป็นปัญหานั่นแหละครับ นะเป็นปัญหานั่นแหละนะเอาเช่นเอาง่ายๆเนี่ย คุณสร้างมาเนี่ยปัญหา จริงๆการพล็อตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากปัญหานะผมจะบอกหลายทีแล้ว นะซึ่งจริงผมก็บอกไปแล้วแหละ นะอย่างเช่นบอกเฮ้ยน้ำท่วมเกิดอะไรขึ้นนะครับนะฮะน้ำท่วมมันก็จะมีเรื่องของ กู้ภัยนะฮะเช่นกู้ภัยนะครับนะฮะแล้วก็คนที่ประสบภัยนะครับ ซึ่งความรักอาจจะเกิดขึ้นจากคนสองสองประเภทนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือแบบพวกโรแมนติกนะฮะนะเป็นประเภทนี้นะครับ หรือว่าคนขับเรืออะไรต่างๆก็ว่าไปนะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นแนวอื่นเป็นยังไง เอ่อน้ำท่วมแล้วเกิดอะไรขึ้นนะแบบ อาจจะมี อย่างที่บอกนะครับ เชื้อโรคนะครับ หรือว่าเฮ้ย เฮ้ยพอน้ำท่วมเสร็จมันมีเอ่อสารเคมีลงไป ปลามันทำให้แบบกลายเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับปลาไล่กินคนนะฮะ นะก็ซวยไปอะไรต่างๆครับ อันนี้ก็ ก็เป็นแนวเขาเรียกว่า ลึกลับนะฮะลึกลับนะก็ ลึกลับสยองขวัญอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เป็นแนวนี้ได้นะครับ แค่น้ำท่วมเนี่ยคือ setting ขึ้นมาน้ำท่วมเนี่ยเอ๊ะมันทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือว่าจริงๆ พอน้ำท่วมแล้วมัน มียังไงนะครับ นะ มันมีอะไรอีกอ่ะมันมีอะไรได้อีกนะครับ แนวไหนได้อีกนะ แนวแฟนตาซีไหมนะหมายถึงว่าแบบ เอ่อมนุษย์ต่างดาวมามามาบุกโลกนะครับนะฮะหรือว่ามีเรือผีนะฮะดีๆก็คือมีเรือผีวิ่งวิ่งเข้ามาได้นะครับ ก็ ก็เอาแล้วครับ ก็คือสามารถที่จะทำได้นะคือแบบปัญหา disaster นะครับ เกิดขึ้นปุ๊บแล้วเราจะเอาปัญหาตรงนั้นเนี่ยเป็นธีมของเราได้ยังไงนะครับนะ ให้เกิดเป็นพล็อตได้ยังไง แล้วก็ถามต่อไปนะครับ ทีนี้มันอยู่ที่ว่า genre เรานะครับก็คือแบบว่าประเภทของนิยายเราเนี่ยเป็นประเภทไหนนะฮะเนี่ยเน้นเน้นไปทางไหน มันก็สามารถที่จะทำขึ้นตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ในท้ายของเล่มนะครับ นะเขาจะพูดถึงอ้าวเฮ้ยอะไรวะ อ่า ติดละขึ้นมาละ ก็ในท้ายของเล่มเรื่องนี้นะครับเขาก็จะพูดถึง Idea on Sleep นะครับ เหมือนกับว่า เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกนะครับ แล้วก็เรื่องของคลื่นความถี่ของสมองนะฮะอะไรต่างๆนะครับ คือเขาก็ให้คิดว่าเออเก็บเก็บข้อมูลมาก่อนนะครับ แล้วก็ ให้เขาก็บอกตัวเองว่าจะให้ฝันให้เป็นให้ให้ฝันถึง solution ก็คือวิธีการแก้ปัญหาของเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ ก็นอนไปนะครับ แล้วก็ ให้มันจิตใต้สำนึกมันมันทำงานอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ฝึก สมาธิอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าเหมือนคลื่นในสมองเนี่ยมันก็จะ อยู่ประมาณเนี้ยกึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรประมาณเนี้ยคือเป็นจุดที่ เขาเรียกว่า eureka นะครับเขาเรียก aha moment นะฮะมันก็คือทางจิตวิทยาเขาเรียก aha moment นะฮะซึ่ง เขียนเหมือนผมเลยนะฮะก็คือแต่คือผมอาจจะละเอียดกว่านะครับแล้วก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับศาสตร์ในการเขียนจบนะครับ ผมก็พูดถึงไอ้เรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับแต่พูดพูดละเอียดเลยนะฮะก็จะแตกต่างจากเขานิดนึงเพราะว่าอ่ะมันจะมีหลาย ๆ เรื่องนะครับ มีเอ่อเรื่องราวใน ลักษณะของเชิงพุทธด้วยนะครับ ว่าไอ้เรื่องสมาธิอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เออมันสามารถที่จะทำให้ตรงนี้ได้นะครับ อย่างไอน์สไตน์ก็บอกว่าเออเวลาที่เขาไอเดียดีๆ เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ ช่วงเวลาที่เขาอาบน้ำนะครับ shower นะฮะเพราะว่าตรงนั้นมันแบบเป็นช่วง relax นะครับ แล้วก็นะฮะนั่นแหละครับก็คือมันมันนั่นคือประเด็นนะฮะประเด็นอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วไอ้ช่วงเวลาที่คลื่นสมองจะ relax ตรงนั้นได้เนี่ย เราสามารถที่จะไปถึงตรงนั้นด้วยด้วยการปฏิบัติธรรมนะฮะด้วยการนั่งสมาธิอะไรต่างๆนะครับ ก็มีวิธีการอยู่นะครับ ก็ลองไปดูนะครับในหนังสือศาสตร์ในการเขียนจบนะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวไปตรงนี้นะครับ